สวัสดีครับเต่าทอง ชาแนลพี่น้องมาร่วมโมทนาสาธุบุญใส่บาตรด้วยกันนะครับ
เกินแต่พวกไม่วิ่งรถวิ่งรา วิ่งชอบ ครับบัตรครับก่อนลูก เร็ว
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังเอ้ย
มามามา บรรยากาศ ใส่บาตรเช้านี้พี่น้อง ท้องฟ้าโล่งโปร่งเลย สงสัย พายุ ฝนฟ้าไม่มีวี่แวว ปีนี้ตอนแรกคิดว่าจะเบากว่าปีที่แล้ว พอดูไปดูมากลายเป็นเหมือนแรงหนักกว่าปีที่แล้วที่ท่วมก็ท่วมจน โอ้เสียหายย่อยยับไปหมด ประเทศชาติเราโลกเราไม่รู้ถ้าว่าประเทศชาติเราก็ไม่ใช่ไม่เชิงนะฮะ เป็นทั่วโลกเลยนะครับ กระทบกระเทือน เดือดร้อนกัน ทั่วหน้านะครับ อย่างน้อยก็ วันนี้พี่น้องได้มาดูมาชมคลิปใส่บาตรก็มาร่วม อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลด้วยกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ